สวัสดีจ้า
วันนี้มาดามจะมาแกะ
วันนี้
ดูบอนสีที่ สั่งมาเนาะว่าจะตรงปกหรือเปล่านะ เขาแพ็คมาดีมากเลยร้านนี้ดูสิ
วันนี้มาดามจะพามารีวิวนะคะ ต้นไม้บอนสีอนุบาลนะคะ ที่สั่งมานะคะ
ต้นเล็กต้นเล็ก ช่วงนี้เป็นช่วงที่สั่งมา
ต้นเล็ก ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ
อะไรนะนี่ เขาแพ็คมาดูสิเป็นคอนโดเลยเนี่ย มีต้นอะไรบ้าง
เขาจะแพ็คเป็นคอนโดนะคะ
ดูต้นอะไรบ้าง
มาดามยุยี่จะมารีวิวทีละต้นให้ดูนะคะ
เป็นต้นเล็ก ต้นเล็กเรายังดูไม่ออกว่าเป็นอะไรเนาะ
ยังดูไม่ออกว่าเป็นพันธุ์อะไรใช่ไหมมาดาม
ใช่1 2 3 2 12ต้น12ต้นนะ
วิธีการแพ็คของเขาจะแพ็คมาดีมากเลยนะคะ
เห็นไหม
จะมีการห่อ
แน่นหนามาก
ใส่แก้วแล้วก็จะมัดกับตะกร้านะคะ ใช่ไหมมาดาม
ใช่แล้วแน่นหนามากเนี่ยไม่กระทบกระเทือนเลยเนี่ยเห็นไหม
ไม่มีการกระแทกนะคะ หรือว่าหล่น
เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งเนาะ
กระจัดกระจายเลยนะคะ
เดี๋ยว ต้องไปเอา เนาะ นะต้นนี้สวยมากโตไปนะ สวยมากๆ แต่ว่าเราชอบมาอนุบาลตอนเล็กๆเราชอบเห็นลูกสาวเราเจริญเติบโตเนาะ จะเป็นบอนกาบนะ
วิธีการดูแลล่ะมาดาม
ก็ดูแล ด้วยความรักความเอาใจใส่ต้นไม้ก็สวยหมดทุกต้นละ
รดน้ำวันละกี่ครั้งล่ะมาดาม
รดน้ำเราก็ไม่ต้องรดบ่อยมากเนาะ
2 วันครั้งเหรอมาดาม
2วันครั้ง3วันครั้งเพราะว่าแต่ว่าก็อย่าให้แห้งเพราะว่าบอนสีเป็นพืชที่ชอบน้ำเนาะตระกูลชอบน้ำเนาะแต่ว่าเราก็อย่าให้แบบน้ำแฉะเกินนะ เกะเนี่ยแน่นหนามาก
ก็ใช้เทปถ่ายนะคะ ต้องใช้ค่อยๆใช้กุญแจ
ใช้ทรัพยากรเยอะมาก ในการแพ็คเนี่ย
ต้องใช้
นี่ต้องใช้เนี่ยกรรไกรปลายแหลมเลยนะหรือว่ามีดคัตเตอร์นะ ในการแกะนะ แกะก็ระวังโดนมือโดนไม้ด้วยล่ะ อันนี้ก็จะพยายามแกะตรงฐานนี้ให้ได้ก่อนเนาะ เพื่อที่เราจะดึงนี้ออก
เราจะเริ่มแกะจาก ก้นก่อนนะคะ โหในนั้นเขาจะมีกระถางเล็กๆมาให้ใช่ไหมมาดาม
ใช่ อันนี้คือเขาส่งทางกระถางนะ ต้นมันก็จะดีกว่าส่งแบบ ห่อตุ้มเขาจะควักเอาแต่ รากมันออกมานะ แบบนั้นต้นไม้ก็จะแบบโทรมเนาะแต่แบบนี้ต้นไม้ก็จะปลอดภัยกว่า มือเปื้อนนิดหน่อยนะ
ค่ะแล้วเราก็จะมาเขียนชื่อไว้นะคะ
กันลืมกันน้อง กันละลืมน้อง ว่าน้องชื่ออะไรเพราะว่าตอนนี้เราก็มีต้นไม้เยอะมากเนาะ ร้าน
จะมาดูแกะทีละต้นนะคะ
อยู่ อันนี้เขาเรียกว่าพระบังโพยภัยนะ เป็น บอนสีตับ เทพ ที่ประจำเมืองนะ ปู่ก็ ช่วยบังโพยบังภัยนะไม่ให้ ภัยเข้าบ้านนะ เขาเลยเรียกพระบังโพยภัยนะตับเทวดาคุ้มครองรักษาบ้าน ข้างล่างก่อน
ต้องค่อยๆแกะนะคะต้องค่อยๆแกะ
ต้องค่อยๆแกะนะ
เทพใส
รุนแรง นี่
ที
พอ
ละนิดนะคะ
ทีละชั้นเห็นไหม แกะนี่
ใช้เวลาแกะมานานไหมมาดาม
เห็นไหม ประมาณ5 นาทีนะ ต่อต้นนะแต่ว่าแกะต้องระวังเดี๋ยวดึงต้นไม้เราเสียหายนะเราก็ ค่อยๆนะ มีดหรือกรรไกรต้องใช้แบบคมๆนิดนึง ตัดก็ระวังอย่าให้ตัดโดนนะเดี๋ยวน้องเราจะเสียหาย อันนี้เริ่มแกะนะ โอเค นี่ ร้านนี้เขาจะใช้
ค่อยๆเลาะ
ทิชชู่ชุบน้ำนะเพื่อให้ความชุ่มชื่นตอนส่งมานะน้องจะได้ไม่เฉาเพราะว่า บอนสีเป็นไม้ที่ ต้องการความชุ่มชื้นนะ ก็ทิ้ง อันนี้ชื่อพระบังโพยภัยเนาะเราก็ เขียนชื่อ อีกหนึ่งต้น โอเค ต้นที่สอง
มาดามนี่ใกล้จะเสร็จยังคะ
อันนี้ได้ครึ่งหนึ่งละ 50% ละ
ค่ะเดี๋ยวช่องชัญญ่าพาลุยพาเลาะนะคะก็จะกลับมารีวิวใหม่นะคะหลังจาก
เดี๋ยวจะรีวิวตอนโตสวยๆให้ดูนะอีกประมาณ6 เดือนนะ
ว่าจะมารีวิว เดี๋ยว
ว่าต้นไม้เซตนี้จะเป็นยังไงเนาะ
ค่ะอย่างนี้ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกด
Subscribe กดไลค์กดแชร์
Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง
ให้ช่อง ชัญญาพาลุยด้วยนะ
พาลุยพาเลาะด้วยนะคะสวัสดีค่ะ